สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิว iPhone 13 มือ 2 และมือ 1 กันนะครับสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 อยู่นะครับวันนี้ปล่อยให้ราคาเบาๆเลยนะครับ วันนี้ความจำ 128 นะครับเรามีด้วยกัน 2 สีนะครับมีสีดำและสีขาวนะครับพร้อมส่งเลย 2 สีนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับผมจะอยู่ที่ 11,900 บาทจะเป็นตัวสีดำนะครับสำหรับตัวสีขาวราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับราคาต่างกัน1,000จะแตกต่างตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับตัวสีขาวนะครับความจำอยู่ที่128 จิกนะครับอัปเดต iOS เป็น iOS 18 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวสีดำนะครับผมความจำอยู่ที่128 เท่ากันนะครับ เครื่องศูนย์ไทยเหมือนกันนะครับอัปเดต iOS 18 เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับจะต่างกันที่แบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ของตัวสีดำนะครับผมจะอยู่ที่ 79% ส่วนตัวสีขาวนะครับผมสุขภาพแบตจะอยู่ที่ 83% นะครับแบต 80 ขึ้นนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาทแบตต่ำกว่า 80 นะครับราคาจะอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับเครื่องของที่ร้านนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยทุกตัวนะครับไม่ติด iCloud นะครับผมแล้วก็จะสามารถรีเซ็ตได้ตลอดทุกตัวเลยนะครับสแกนหน้านะครับผม สแกนหน้าได้ปกตินะครับ สามารถเอาไปตั้งเองได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ไม่มี Apple ID นะครับที่ร้านเราก็มีบริการสมัครให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้แจ้งราคาสดไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากวางดาวนะครับตัว iPhone 13 128 จิกนะครับวางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 4,800 บาทรับเครื่องได้เลยนะครับ มี2สีนะครับสีดำกับสีขาวสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถทำสัญญาออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับลูกค้าจ่ายเพียงยอดดาวนะครับแล้วเดี๋ยวที่ร้านเนี่ยจะแพ็คตัวเครื่องพร้อมกับเอกสารเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าก็สามารถทำเอกสารเองได้เลยนะครับมีขั้นตอนวิธีการทำให้นะครับต่อมา เดี๋ยวเราไปดูกันที่มือหนึ่งกันบ้างนะครับตัวมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูสีขาวก่อนสีของเครื่องจริงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับจะไม่สามารถแกะได้นะครับหลังกล่องนะครับผมจะมีซีลอย่างนี้นะครับ สำหรับมือหนึ่งนะครับก็แกะลอกตรงนี้ออกได้เลยราคาอยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจมือหนึ่งหรือว่ามือสองนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีดำกันบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องสีดำนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างสีดำนะครับ สีดำก็อันนี้จะเป็นสีตัวอย่างนะครับ เครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ร้านจะไม่สามารถแกะมารีวิวให้ดูได้นะครับ นี่สีดำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสีดำนะครับ ก็จัดสีดำได้ มือหนึ่งวันนี้ราคาสดนะครับ ปล่อยให้ราคาไม่แรงเลยนะครับ ประกันศูนย์1ปีนะครับ เครื่องไม่แกะไม่แอคนะครับ ประกันไม่เดินนะครับ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ 15,900 บาทนะครับ มีให้เลือกด้วยกัน 2 สีเหมือนกันนะครับ มีสีขาวและสีดำ ยังไม่พอเท่านั้นครับ ยังมีของแถมให้ก็คือฟิล์มกระจกเต็มจอนะครับ แล้วก็จะมีเคสใสกันกระแทกให้นะครับ มีของแถมให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ราคานี้นะครับปกติจะไม่มีของแถมให้นะครับ แต่ที่ร้านนะครับจะมีแถม เคสใสกันกระแทก และฟิล์มกระจกเต็มจอ มีให้ฟิล์มหน้าและฟิล์มหลังนะครับ ฟิล์มหลังจะเป็น Kevlar นะครับ และสำหรับใครนะครับผมที่ไม่มี Apple ID นะครับ ที่ร้านก็สมัครให้ฟรีนะครับ ทั้งมือ 1 และมือ 2 เลยสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับ iPhone 13 อยู่นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจได้เลยนะครับ ร้าน IT Shop จำหน่ายมือถือราคาส่ง หรือจะเป็น ID Line นะครับ ID Line นะครับ IT Shop 2020 นะครับ หรือจะดูสินค้าเพิ่มเติมหน้าเพจได้เลยนะครับ จะมีราคาสดและราคาวางดาว แล้วก็จะมีราคาวางดาวค่างวดคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้ามาดูหน้าเพจกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจมือถือรุ่นไหนอยู่นะครับ ก็เข้ามาดูหน้าเพจเลื่อนเลื่อนดูได้เลยนะครับ นัดรับฉะเชิงเทรานะครับ ผมหรือละแวกใกล้เคียงไปส่งให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด ซื้อสดก็จ่ายแค่ค่าเครื่องแล้วก็รอรับเครื่องได้เลยสำหรับวางดาวก็จ่ายเพียงแค่ยอดดาว แล้วก็รอรับเครื่องพร้อมเอกสารลูกค้าสามารถทำเอกสารออนไลน์ได้เลย เงื่อนไขการวางดาวนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เช็คเครดิตแบ็คลิสต์บูโรนะครับผมดูหน้าเฟซเป็นหลักนะครับ ลูกค้ามีตัวตนหน้าเฟซอนุมัติก็รอรับเครื่องได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นไหน สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ